หลายท่านในตอนนี้อาจจะกำลังกังวลกับกระแสข่าวเศรษฐกิจโลกที่ถาโถมเข้ามารอบด้าน ข่าวเงินเฟ้อที่ไม่หยุดสักที ข่าวดอกเบี้ยยังสูง ข่าวบริษัทใหญ่ทยอยปลดพนักงาน ข่าวธุรกิจปิดตัว ยอดขายตก ลูกค้าหาย คนซื้อของน้อยลง รวมถึงข่าวในประเทศที่ยิ่งฟังก็ยิ่งหมดแรง ถ้าเราย้อนกลับไปดูดีๆ คำว่าเศรษฐกิจไม่ดี เราได้ยินมาตลอดแทบทุกปีค่ะ ตั้งแต่ยุคอย่างเช่นต้มยำกุ้ง ยุค Hamburger Crisis ช่วงโควิดสามปีเต็มก็แล้วแต่ จนถึงตอนนี้ที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ แต่ที่น่าคิดก็คือ ท่ามกลางข่าวลบซ้ำซากเหล่านั้น ยังมีบางคนที่รวยขึ้นแบบเงียบๆ บางร้านค้าที่ยอดขายพุ่งสวนกระแสคนอื่น บางอาชีพที่ปิดรับลูกค้าเพราะแน่นจนรับไม่ไหว บางคนเก็บเงินก้อนได้ ขยายร้านได้ จ้างคนเพิ่มได้ ทั้งที่ทุกอย่างเหมือนจะแย่ ทำไมบางคนถึงรวยสวนกระแสได้ ทั้งที่ข่าวเดียวกัน เศรษฐกิจเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันแบบฟ้ากับดิน หลายคนอาจรู้จักคำว่า พลิกวิกฤตเป็นโอกาส แต่ในความจริง คำนี้ไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนนะคะ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเรายังมีใจที่สั่นไหวไปกับทุกข่าว ยังคิดวนอยู่กับความกลัว ยังมองไม่เห็นโอกาส ลองสังเกตดูดีๆ คนที่ทำได้จริง มักจะมีบางอย่างแตกต่างค่ะ เขาไม่ได้เก่งกว่าเราแบบสุดขั้ว แต่เขามีมุมมองและวิธีรับมือที่ไม่เหมือนกัน เช่น ในวันที่หลายร้านอาจขายไม่ได้ บางร้านกลับปรับวิธีเสิร์ฟให้ดีขึ้น หาช่องทางการขายใหม่ๆ ลดต้นทุนโดยไม่ลดคุณภาพ หรือเปลี่ยนโลเคชั่นจากหน้าร้านมาอยู่ออนไลน์เป็นต้น บางร้านก็ไม่ได้แต่งร้านใหม่ แค่เปลี่ยนวิธีพูดวิธีสื่อสารกับลูกค้า ในขณะที่ร้านแถวๆเดียวกัน ยอดขายอาจหายไปเกือบครึ่ง ได้แต่โทษว่าเศรษฐกิจไม่ดี แต่คนที่รวยสวนกระแสไม่ได้ทำอะไรเหนือมนุษย์เลยค่ะ แต่เขาควบคุมที่ใจได้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ปล่อยให้ข่าวรอบตัวมากำหนดพลังงานภายใน พอใจตกลง สิ่งที่ทำก็คือตามลงไป พอคิดในความกลัว ก็เลือกเส้นทางผิด ทำพลาด แล้วก็ยิ่งตกใจ ในทางกลับกัน คนที่ใจสงบ เขากลับมีแรงเหลือ ที่จะใช้ปัญญา ไม่ใช้อารมณ์ ในการปรับตัว และมองหาช่องเล็กๆที่คนอื่นมองไม่เห็น ถ้าเปรียบข่าวเศรษฐกิจเป็นฝนตกหนัก คนส่วนใหญ่จะหยุดวิ่ง หาที่หลบฝน แต่บางคนกลับเอาร่มมา เปิดร้านขายร่มตรงนั้นซะเลย เพราะเขาไม่ได้กลัวฝน แต่ใช้ฝนเป็นจังหวะ คำว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาส จึงไม่ใช่คำสวยหรู แต่คือทักษะที่ฝึกได้ ถ้าเรารู้ทันว่า สิ่งที่ฉุดเราลงไม่ใช่เศรษฐกิจ แต่คือใจของเราเอง เมื่อไหร่ที่ใจเราสงบพอ จะมองรอบตัวด้วยสายตาแบบใหม่ เราจะเริ่มหาทางที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น เราอาจไม่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ แค่ขายของชิ้นเดียว แต่เข้าใจคน ทำด้วยใจที่ดี มั่นคง ไม่สั่นตามข่าว ก็สามารถโตได้ในแบบของตัวเอง สิ่งสำคัญคือ อย่าปิดใจไปก่อน อย่าด่วนตัดสินว่าเราทำไม่ได้เพราะโลกมันแย่ เพราะโลกมีข่าวแย่ตลอดเวลา แต่คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง เขาไม่ได้รอให้โลกดีขึ้น เขาเริ่มที่การจัดใจตัวเองให้ดีขึ้นก่อนเสมอ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะว่า คนอยู่ที่ไหน เงินอยู่ที่นั่น ตาอยู่ที่ไหน สตังค์ก็อยู่ที่นั่น ประโยคนี้สะท้อนความจริงของโลกยุคใหม่อย่างชัดเจน เงินไม่ได้หายไปไหน เงินเป็นของกลางของโลก แต่มันแค่เปลี่ยนที่ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนช่องทาง ในวันที่ใครหลายคนบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดี ลูกค้าหาย รายได้ตก ยอดขายลด แต่ในเวลาเดียวกัน บางคนกลับมียอดสั่งซื้อทะลุเป้า บางร้านค้าต้องปิดรับออเดอร์เพราะทำไม่ทัน ทั้งที่อยู่ในเมืองเดียวกัน สถานการณ์เดียวกัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ วิธีคิด และมุมมองค่ะ เราลองสังเกตง่ายๆจากตัวเราเองก็ได้ เมื่อก่อนเวลาเราจะทานข้าว ต้องเดินออกไปจากบ้าน ไปร้านอาหาร ไปนั่งรอ เดินกลับ แต่เดี๋ยวนี้แค่ปลายนิ้วจิ้มในมือถือ อาหารก็มาส่งถึงบ้าน ทั้งสะดวก รวดเร็ว และยังมีโปรลดราคาอีก แล้วแบบนี้พฤติกรรมผู้บริโภคจะไม่เปลี่ยนได้อย่างไรใช่ไหมคะ ข้อมูลของทั้ง ไลน์แมน วงใน เคยเผยว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ยอดสั่งอาหารผ่าน Delivery โตขึ้นหลายเท่าตัว บางช่วงโดยเฉพาะช่วงโควิด เติบโตเฉลี่ยเกิน สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอคนติดกับความสะดวก พฤติกรรมเหล่านี้ก็กลายเป็นนิสัยใหม่จนถึงทุกวันนี้ หรือที่เรียกว่า New Normal ร้านอาหารที่ไม่เข้าร่วมแพลตฟอร์ม หรือไม่มีบริการจัดส่งเลย ก็จะค่อยๆหายไปจากสายตาผู้บริโภค สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เงินไม่ได้หายไปไหนค่ะ แต่เปลี่ยนช่องทางจากหน้าร้านไปอยู่ในออนไลน์ จากการเดินเข้าร้านไปอยู่ในแอปโทรศัพท์มือถือ จากลูกค้าเก่าแถวบ้านไปอยู่ในกลุ่มที่สั่งข้ามเมือง ร้านที่ปรับตัวไม่ทัน ไม่ได้ปรับตัว ก็มักจะบ่นว่า ขายไม่ได้เลยเพราะเศรษฐกิจไม่ดี แต่ถ้าลองถามให้ลึก เขาเคยได้ลองปรับอะไรใหม่ๆบ้างไหม เคยเรียนรู้การขายออนไลน์บ้างหรือเปล่า เคยสังเกตพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปไหม หรือมัวแต่ฟังข่าวและตัดสินว่าโลกกำลังจะแย่ แล้วก็เลิกพยายามไปเฉยๆ คนที่ไปไม่รอด มักจะพูดคำเดิมๆวนซ้ำ ขายของยาก ลูกค้าไม่มี เดี๋ยวนี้คนไม่ซื้อของกันแล้ว เศรษฐกิจแย่ รัฐบาลก็ไม่ช่วย ต้นทุนก็ขึ้นหมด จะเอากำไรมาจากไหน ฟังดูเหมือนจะจริงนะคะ แต่แท้จริงก็คือการปิดกั้นตัวเองจากการมองหาทางออก แล้วเลือกยึดติดกับข้ออ้าง ในทางกลับกัน คนที่รอดและโต มักจะไม่พูดอะไรเยอะ เขาไม่บ่น ไม่โวย ไม่แชร์ข่าวลบ แต่เขาสังเกต เขามองว่าลูกค้าไปอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็ตามไปที่นั่นแบบเงียบๆ บางร้านอาหารเริ่มจากไม่มีหน้าร้านเลย แต่เปิดเพจรับออเดอร์ด้วยแชท ส่งเองในหมู่บ้าน แล้วก็ค่อยๆเติบโต บางคนทำอาหารกล่องขายหน้า เฟซบุ๊ก โพสต์ทุกวัน รับยอดเอง ตอบเอง ส่งเอง แต่รายได้กลับดีกว่าร้านที่มีหน้าร้านหรูๆเสียอีก ความต่างคือจุดเริ่มต้นของการปรับใจ ไม่ใช่แค่ปรับตัว ธุรกิจที่รอด เขามีใจที่เย็น และมั่นคง เขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และไม่ยึดติดว่าทุกอย่างต้องเป็นเหมือนเดิม เพราะเขารู้ว่าโลกเปลี่ยนตลอดเวลา ถ้าเขานิ่งพอ เขาจะมองออกว่า ตอนนี้เงินกำลังไหลไปทางไหน ใจที่สงบไม่ใช่ใจที่เฉยชา แต่คือใจที่ไม่ตกไปกับกระแส และรู้ว่าเงินไม่ได้ลดลง แค่มันเปลี่ยนเส้นทาง ทุกวันนี้คนก็ยังใช้จ่ายเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนวิธีจ่าย เปลี่ยนช่องทางซื้อ เปลี่ยนวิธีตัดสินใจ คนที่มองเห็นเงิน เขาไม่ได้มีพลังวิเศษค่ะ แค่เขามีสายตาที่แม่นยำ เพราะใจเขาสงบพอ ที่จะมองโลกแบบไม่ตื่นตระหนก และสิ่งนี้คือทักษะที่เราฝึกได้ทุกคน ขอแค่เปิดใจยอมรับว่า เงินไม่ได้หนีไปไหน มันแค่มองไม่เห็นเรา ถ้าเรายังอยู่ผิดที่ผิดทาง แต่เมื่อเราตั้งใจที่จะปรับใจและปรับวิธีให้สอดคล้องกับโลก เงินจะค่อยๆไหลมาโดยไม่ต้องไล่ตามเลยก็ได้ ตัวอย่างที่เห็นชัดอย่างเช่นช่วงโควิด คือช่วงเวลาที่พิสูจน์พลังของการรับรู้อย่างชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่แค่เรื่องของโรค แต่เป็นเรื่องของใจคน เมื่อข่าวเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อ ยอดผู้เสียชีวิต โรงพยาบาลล้น ภาพผู้คนป่วยหนักล้มตาย แพทย์พยาบาลที่เหนื่อยล้า ถาโถมเข้ามาทุกช่องทาง ทั้งข่าวหลัก โซเชียล และการพูดปากต่อปาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้คนส่วนใหญ่เริ่มมองเห็นภาพของวิกฤต พอเรามองเห็นแต่ภาพของความกลัว จิตใต้สำนึกจะเริ่มเชื่อว่า โลกภายนอกคือโลกที่อันตราย เต็มไปด้วยความเสี่ยง ความเจ็บป่วย และการสูญเสีย แม้บางคนจะยังไม่ได้รับเชื้อ แต่ใจก็เหมือนติดไปแล้ว เพราะรับคลื่นของความกลัวมาเต็มๆ ผลก็คือ ร่างกายก็เริ่มอ่อนแอลง ภูมิคุ้มกันลดลงตามภาวะความเครียด และสุดท้ายหลายคนก็เจ็บป่วยโดยไม่รู้ตัวว่าจุดเริ่มต้นคือใจที่ไม่สงบ แต่ในทางกลับกัน ยังมีบางคนที่แทบไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ในโลกเดียวกับคนอื่น เขาไม่ได้ใช้เวลาเสพข่าว รู้วิธีดูแลตัวเอง แต่ใจเขาไม่ตื่นตระหนก สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือ ในโลกของเขา โควิดก็แทบไม่มีอยู่จริง เขาดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง ไม่ดึงพลังงานของความกลัวเข้ามาสร้างโลกของตัวเอง นี่คือพลังของการรับรู้ที่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ในสมองอย่างลึกซึ้ง ในสมองของมนุษย์มีระบบหนึ่งที่ชื่อว่า Reticular Activating System หรือ อาร์ เอ เอส เป็นเหมือนตัวกรองความสนใจค่ะ ซึ่งจะทำให้เรามองเห็นเฉพาะสิ่งที่เราสนใจหรือเชื่ออยู่ก่อนแล้ว เช่น ถ้าเรากำลังสนใจอยากซื้อรถสีแดง อาร์ เอ เอส ก็จะทำให้เรามองเห็นรถสีแดงคันนั้นเต็มท้องถนน ทั้งที่มันมีอยู่มาตลอด แต่เมื่อก่อนเรามองไม่เห็น พอเราสนใจขึ้นมา สมองก็จัดลำดับความสำคัญให้สิ่งนั้นเด่นชัดขึ้นมา แบบเดียวกัน ถ้าเราเชื่อว่าโลกเต็มไปด้วยวิกฤต อาร์ เอ เอส ก็จะช่วยกรองข้อมูลทุกอย่าง ให้เราเห็นแต่สิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น เราเลยเห็นแต่คนล้มเหลว ร้านปิดตัว เสียงบ่น เสียงล้มเลิก ในระดับควอนตัม โลกคือสนามพลังงานที่เปิดรับคลื่นความถี่จากจิตของเรา จิตเราคลื่นแบบไหน เราก็ดึงดูดสิ่งที่อยู่ในคลื่นเดียวกันเข้ามา ถ้าคลื่นเราคือความกลัว เราจะสะท้อนและดึงดูดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนในความกลัว ถ้าคลื่นเราคือความมั่นคง สงบ และเปิดรับ เราก็จะเริ่มเจอกับคน สถานการณ์ และแรงบันดาลใจที่พาเราไปทางบวก ช่วงโควิดเป็นช่วงที่เห็นได้ชัดมากว่าบางคนเลือกเสพข่าวแบบเต็มเวลา ใจเขาก็จะพัง สุขภาพก็พัง ธุรกิจก็หยุดนิ่ง เพราะจิตที่หดหู่จะไม่สร้างอะไรใหม่ๆ แต่บางคนเลือกมองหาโอกาส เขาศึกษาว่าคนเริ่มสั่งของออนไลน์ ร้านอาหารแบบ เดลิเวอรี่ เริ่มเติบโต เขาไม่รอให้คนกลับมากินที่ร้าน แต่รีบทำเมนูใหม่ เข้าร่วมแพลตฟอร์ม รีบสร้างฐานลูกค้าใหม่จากหน้าจอแทนหน้าร้าน สิ่งที่ต่างกันไม่ใช่แค่โชค ไม่ใช่ทุน แต่คือการกรองข้อมูลของสมอง และคลื่นพลังงานของใจ ถ้าเราอยากเห็นโอกาส เราต้องฝึกใจให้สงบพอที่จะหยุดหมุนไปตามข่าว ฝึกสมองให้โฟกัสกับภาพที่ต้องการ ฝึกจิตให้เปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ เมื่อเราทำบ่อยๆ ระบบ อาร์ เอ เอส ในสมองจะค่อยๆเปลี่ยน จากการมองหาแต่ปัญหาไปมองเห็นทางออกเห็นโอกาส จากการกรองแต่เรื่องแย่ ไปกรองเรื่องดีที่เราไม่เคยเห็น และเมื่อใจเรานิ่งพอ จักรวาลจะเริ่มสะท้อนความเป็นไปได้นั้นกลับมา พลังงานที่เราปล่อยออกไปจะเริ่มกลับมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ โลกของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน แม้อยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน สิ่งที่ต่างคือการเลือกมอง และพลังที่เราถืออยู่ในใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่า สร้างโลกของตัวเองให้เบาสบาย แม้โลกภายนอกจะไม่เป็นใจก็ตาม คุณผู้ฟังคะ เรามาทดลองอะไรง่ายๆกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ฟังห้ามนึกถึงช้างสีชมพูนะคะ อีกทีนะคะ คุณผู้ฟังห้ามนึกถึงช้างสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ ว่าแค่พูดแบบนี้ ภาพของช้างสีชมพูก็ผุดขึ้นมาในใจทันที แม้ว่าเราจะพูดคำว่าห้ามแล้วก็ตาม นี่คือกลไกสำคัญของจิตใต้สำนึกค่ะ มันไม่ได้เข้าใจคำว่าไม่ แต่มันจะหยิบเฉพาะสิ่งที่เราสนใจหรือให้ความสำคัญมาขยาย เช่นเดียวกัน ถ้าเรามัวแต่มองหาหลักฐานของความขาดแคลน มัวแต่เชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก เราก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น สมองจะกรองให้เราเจอแต่ภาพเดิมๆ เจอแต่คนล้ม เจอแต่ยอดขายตก เจอแต่วิกฤต กลับกัน ถ้าเรามีสติและเลือกที่จะมองหา กลับกัน ถ้าเรามีสติและเลือกที่จะมองหาหลักฐานของคนที่ไม่ขึ้นกับกระแส คนที่ไม่ต้องตามเทรนด์ ไม่ต้องกลัวเศรษฐกิจ เราก็จะเริ่มเห็นว่ามีคนบางคนที่ยังทำร้านแล้วขายดี ที่ยังสร้างยอดขายได้ในวันที่คนอื่นบ่น ที่ยังมีความสุขและมั่นคงอยู่ท่ามกลางข่าวร้าย ตัวอย่างง่ายๆเลย เจ้าของร้านอาหารที่ยอดขายตกจนเกือบต้องปิดร้าน มักมีพฤติกรรมที่เหมือนกันคือ เขาจะติดตามแต่ข่าวเศรษฐกิจแย่ อ่านคอมเมนต์คนที่กำลังท้อ ดูคลิปคนที่พูดว่าธุรกิจไปไม่รอด ในแต่ละวันเขาเสพเนื้อหาที่เป็นพลังงานลบ แล้วปล่อยให้พลังลบนั้นซึมเข้าไปในใจ จนกลายเป็นความเชื่อว่าเราคงไม่รอดเหมือนกัน เขาเริ่มพูดกับตัวเองและลูกน้องว่า คนไม่มีเงินหรอกตอนนี้ ขนาดร้านดังยังปิดเลย แล้วเราจะไปสู้ได้อย่างไร พอใจพูดแบบนี้ทุกวัน พลังของร้านก็ตก ลูกค้าเข้ามาก็รับรู้ได้ถึง ไวเบชั่น บรรยากาศที่ไม่ดี เมนูก็เดิมๆ ไม่มีความกระตือรือร้นในการปรับปรุง ทุกอย่างก็เลยค่อยๆพังตามความเชื่อ แต่ในถนนสายเดียวกันนั้น กลับมีอีกร้านที่ลูกค้าแน่นทุกวัน เพราะเจ้าของร้านมีใจอีกแบบหนึ่ง เขาเลือกเสพเนื้อหาที่สร้างแรงบันดาลใจ ดูคนที่รอด ฟังเรื่องของคนที่พลิกเกมได้ เขาไม่ได้กลัวเศรษฐกิจ เพราะเขาเชื่อว่ามีลูกค้าที่กำลังมองหาร้านที่ใส่ใจอยู่เสมอ ในแต่ละวัน เขาใช้เวลาในการออกแบบเมนูใหม่ ดูแลลูกค้าอย่างจริงใจ มีพลังงานดีๆให้ทีมงาน ใจเขาเบาสบายและมุ่งมั่น ร้านของเขาเลยดึงดูดแต่คนที่อยากอยู่ในพลังงานแบบนั้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะจิตใต้สำนึกทำงานสอดคล้องกับสิ่งที่เราให้ความสนใจ และสอดคล้องกับสิ่งที่สมองกรองออกมา ผ่านระบบที่เรียกว่า อาร์ เอ เอส นั่นเอง มันเป็นระบบในสมองที่ทำหน้าที่เหมือนเรดาร์ กรองสิ่งสำคัญต่อเราในขณะนั้นให้ชัดขึ้น ถ้าเราโฟกัสเรื่องบวก สมองจะยิ่งขยายเรื่องบวกให้ ถ้าเราโฟกัสเรื่องลบ สมองก็จะยิ่งพาไปรับรู้แต่เรื่องลบ แม้แต่บทอธิษฐานจิตบางที หรือคำอวยพรจากท่านผู้หวังดี บางครั้งก็ส่งผลลบต่อจิตใต้สำนึกแบบไม่รู้ตัว เช่น การอวยพรว่า ขอให้หายเจ็บ หายป่วย หายจน ไม่มีหนี้ ฟังดูแล้วเหมือนจะดีนะคะ แต่จิตใต้สำนึกอาจจะรับภาพของคำว่า เจ็บ ป่วย จน หนี้ มาเป็นภาพหลัก เพราะนั่นคือสิ่งที่ถูกพูดถึงก่อนเสมอ ภาพในใจจึงเหมือนช้างสีชมพูเลยค่ะ ยิ่งห้าม ยิ่งมา ยิ่งพูด ยิ่งฝัง ถ้าเราฟังคำอวยพรแบบนี้ ก็อย่าเพิ่งตกใจหรือไปโต้แย้งท่านนะคะ แค่เปลี่ยนที่ใจของเราให้รับในแบบที่เป็นบวก เช่น ถ้าได้ยินคำว่า ขอให้หายเจ็บ ให้แปลในใจว่า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ถ้าได้ยินคำว่า ขอให้ไม่มีหนี้ ให้แปลในใจว่า ขอให้มั่งคั่งร่ำรวย เพราะสิ่งที่จิตใต้สำนึกจะจดจำ คือภาพที่เรารู้สึกและจินตนาการซ้ำๆ ถ้าเราฝึกเปลี่ยนภาพในใจให้บวก ระบบ อาร์ เอ เอส ก็จะพาเราไปเจอแต่เรื่องที่บวก โอกาสที่ดี คนดีๆ และสถานการณ์ดีๆ ก็จะเริ่มปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆ ขอให้คุณผู้ฟังฝึกใจไว้เสมอว่า สิ่งที่เรารับเข้ามาไม่ได้สำคัญเท่ากับเราปล่อยให้อะไรอยู่ในใจเรา เพราะสุดท้ายแล้ว โลกข้างนอกเป็นเพียงเงาสะท้อนของภาพในใจเราเท่านั้นเองค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว โลกข้างนอกเป็นเพียงเงาสะท้อนของภาพในใจเรานั่นเองค่ะ คนที่มองเห็นโอกาสก่อนคนอื่น มักไม่ใช่คนที่เก่งกว่าคนทั่วไป แต่เป็นคนที่ใจนิ่งกว่าต่างหาก เพราะในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กำลังสับสน กำลังตื่นกลัว หรือจมอยู่กับข่าวร้าย คนที่ใจสงบจะมีพื้นที่ในใจเหลือพอ ให้มองเห็นมุมเล็กๆที่คนอื่นมองไม่เห็น ไม่ใช่ว่าโอกาสไม่มี แต่ส่วนใหญ่ไม่เห็น เพราะใจเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล เหมือนกระจกที่ขุ่น ไม่ว่าจะเอาภาพอะไรมาให้ดูก็จะดูไม่ชัด ความต่างอยู่ที่ภายในใจ คนที่มองเห็นโอกาส มักมีคุณสมบัติที่สำคัญคือ พวกเขาไม่ดูดซับทุกอย่างเข้ามาในใจโดยอัตโนมัติ พวกเขารู้ว่าอะไรควรเก็บ อะไรควรปล่อย เขาอาจอ่านข่าวเหมือนกัน แต่ไม่ได้เสพข่าวด้วยหัวใจ เขาแค่รับรู้ ไม่ใช่อินตาม ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง คนที่มักไม่เห็นโอกาส มักมีใจที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยเสียงในหัวที่ตัดสินตัวเองล่วงหน้า เช่น คงไปไม่รอดหรอก ไม่ใช่เวลานี้ ไม่กล้าลอง เพราะกลัวพลาด เสียงพวกนี้ทำให้เขามองไม่เห็นแม้โอกาสจะอยู่ตรงหน้า ใจที่ดึงดูดโอกาสดีๆ คือใจที่เบาและเปิด ไม่ด่วนสรุปว่าอะไรทำไม่ได้ ไม่เชื่อว่าโลกกำลังจะพัง ไม่เก็บทุกคำพูดจากข่าวหรือโซเชียลมาใส่ใจจนเกินไป ต้องอดทนต่อเสียงลบที่อยู่รอบตัว ทั้งเสียงข่าว เสียงคนรอบข้าง หรือแม้แต่เสียงในหัวของตัวเอง ความอดทนตรงนี้ไม่ใช่แค่การกลั้นใจทน แต่คือการเลือกจะไม่ใส่ใจในสิ่งที่ไม่ช่วยให้เราดีขึ้น เมื่อได้ยินข่าวลบ ให้ฝึกถามตัวเองว่า ข้อมูลนี้มีไว้เพื่ออะไร เราจะใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้บ้าง ถ้าข่าวนี้ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้เลย เราจะรับรู้แล้วปล่อยวาง ไม่เอามาหล่อเลี้ยงความกลัวจนกลายเป็นพลังงานตก ในแง่ของกฎแรงดึงดูด ใจที่อยู่ในพลังงานกลัว จะดึงดูดสถานการณ์ให้กลัวมากขึ้น แต่ใจที่อยู่ในความสงบ ความมั่นใจ และความเบาสบาย จะเปิดคลื่นพลังงานที่ดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาโดยธรรมชาติ งานวิจัยในด้านจิตวิทยาและสมองสนับสนุนเรื่องนี้ค่ะ มีหลักฐานว่าคนที่ฝึกสติ สมาธิ และภาวนา มีพื้นที่ในสมองส่วนหน้าทำงานได้ดีขึ้น คือส่วนที่เกี่ยวกับการตัดสินใจ การมองเห็นภาพรวม และการควบคุมอารมณ์ หมายความว่าการฝึกใจให้สงบไม่ใช่เรื่องลอยๆ แต่มันคือการฝึกสมองให้เห็นโลกได้กว้างขึ้น และวิเคราะห์ได้ลึกขึ้นกว่าเดิม เทคนิคการฝึกมีหลายรูปแบบ แต่หัวใจอยู่ที่การอยู่กับตัวเองอย่างมีสติ ไม่ปล่อยให้ความคิดวนซ้ำ ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในวงข่าวลบตลอดเวลา ฝึกหายใจลึกๆวันละไม่กี่นาที ขอบคุณสิ่งดีๆที่มีอยู่ ฟังเสียงที่ยกพลังไม่ใช่ฉุดพลัง ฝึกพูดกับตัวเองดีๆทุกเช้า ตั้งคำถามแบบเปิด ไม่ใช่คำถามที่ปิดโอกาส ทั้งหมดนี้คือการปรับคลื่นภายในให้ตรงกับโอกาสดีๆที่ลอยอยู่ในอากาศตลอดเวลา คนที่เป็นพันธุ์สวนกระแสไม่ได้แปลว่าต้องฝืนทุกอย่าง แต่แปลว่าเขารู้ทันกระแส และเลือกวางใจในแบบที่ไม่ต้องตามคนอื่น ไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุด แต่เลือกมั่นคงและชัดเจน ขอให้เชื่อไว้เสมอว่า ความสามารถในการมองเห็นโอกาสก่อนคนอื่น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค หรือชาติกำเนิด แต่อยู่กับว่าใจเราพร้อมแค่ไหนที่จะไม่ตกไปกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ตก แล้วเลือกมองต่างจากกระแส ทุกคนฝึกได้ค่ะ และเมื่อฝึกไปเรื่อยๆ ใจจะค่อยๆนิ่งขึ้น มั่นคงขึ้น เหมือนดั่งต้นไม้ที่ปักรากลึก พายุจะพัดแรงแค่ไหนก็โค่นไม่ลง เพราะเราจะยืนอยู่บนใจที่สงบ ซึ่งเป็นที่มาของทุกโอกาสบนโลกใบนี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านเป็นผู้ที่มีใจเบาสบายในทุกๆวัน เป็นผู้ที่มองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น เข้าใจความจริงของโลกภายนอก และเข้าใจโลกภายในใจของตัวเองได้อย่างลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเจอกับกระแสแบบไหน ขอให้คุณวางใจได้อย่างมั่นคง เพราะเมื่อใจนิ่ง ใจเบา โอกาสที่ใช่ก็จะเข้ามาอย่างง่ายดาย แบบที่ไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องเร่งรีบ ขอให้คุณเป็นคนที่เชื่อในพลังของตัวเอง เชื่อว่าเส้นทางของคุณมีคุณค่า และมีสิ่งดีๆรออยู่เสมอ แค่ฝึกใจให้เปิด ฝึกตามองให้ชัด คุณจะเริ่มเห็นทางที่คนอื่นมองไม่เห็น ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เบาสบาย และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ